กินข้าวนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้ากินข้าวมากินข้าว กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวบ่ได้กินผู้เดียวดอกกินกับหมู่หวัดดีกล้องแหน่เพี้ยน
อืม
อุ้ยมันคือหน้าตาสวยแท้
อืมสวัสดีค่ะ
บอกค่ะ เวลามาเห่านะบ่ได้กินผู้เดียวดอกพี่น้องกินกับหมู่กินกับเพื่อน กินกับเพื่อนนะคะ
หมูมะนาว
มีอีหยังอ่ะ หมูบักนาว
อืม
หมูมะนาวข้าวก็ข้าวดำ
อันนี้พริกราดเอา
พริกก็ราดเอา พริกตำเปื้อๆคือบ้านเฮาแหละ
อืม
<coughs> กินจั่งใดก็กินไปค่ะอยู่บ้านเขา อุ๊ยอุ๊ยเหี่ยใส่บ่เนาะอืม
อร่อยไหม
โอ้โอ้อืม
อืม นุ่ม ก็หมักหมัก
พริกแมงดาหือพริกแมงดานะจ๊ะผักออร์แกนิกบวยคำยังไงอืมมึงต้องห่อเลยมึง
บ่
เอาผักห่อนี่
เออคือเลยเนาะ
เอาก็คือตัว
แซ่บบอกแซ่บบอกกูหมักแซ่บบอก
อืม
Приятного аппетита.
สไปซี่บาร์แล้วว่าอีก
No, I don't want.
ว้าวต้มเซ็กซี่
น้อย อืม
อืมนี่ของงาน
ไปมึงนะเดี๋ยวมึงก็ลังตา
เบอร์ไหน
โอ้แบบนี้
จงง
จ้ะเราบอกอย่างเรา
อืม
อีทดาเลีย
Napesita.
ไปสิบา
อ๋อไม่ใช่
ไม่ให้มึงเหรอ
ไม่ใช่กู
อ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ
อืมบาหลีนะ
ใครอ่ะปิเตียเหรอ
เออคนที่สวยๆอ่ะ
You name ปิเตียเหรอ
Pitian nget.
อันเตียน
Antia. Where all master you know my name.
Different
เตียนเตียนอันเตียนเนี่ย same same
ได้ forget
no have name นะ why same
<laughs> พี่น้องซื้อก็ซื้อคือกันโพดสิมาว่าข่อยจำบ่ได้ข่อยก็สิจำได้บ่มาคำใหญ่ๆ
เออ แซ่บเลยนะมึงเนาะเนาะ
อ๋ออืมอืม ห่อเมี่ยง เมี่ยงหมู
กินอะไร กินมัน
กินหลายๆหมูวะเจ้าพี่ใช้หลายๆ
กินมันหมด
อืม
มีห่อมีห่อเมี่ยงแล้วแกงเขียวหวานเราบ่แตะเลยเนาะ
แต่ข้าวหวานก็กินด้วย
อืม
อืม เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
อร่อย
เอาไข่บ่มึง
มีลูกเดียวมึงไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
เอาไม่หยัง
มึงเอาไหมล่ะ
บ่มึงกินไป
ของกูซัก
เอา
เนี่ยถ้ามึงถ้ามึงราดนี่ยิ่งจะอร่อย มึงราดไหมล่ะ
บ่บ่บ่ กูกินจั่งซี้แซ่บ
เนาะ
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
กูเห็น กูเห็นเพื่อนกินกูก็ดีใจละ
ข้าม มุมเลย อืม
อืม
แซ่บเนาะ ไม่เผ็ดไม่ได้หรอกพี่น้อง เพราะว่า
กินหลายๆ มึงอะมึงอะกินหลายๆ
พริก มันคือพริกมากแล้วอะไรหรอ
พันสอง
อืมเลิกกับบ่แพงเลย
เท่าไหร่มึงซื้อ
มันท่านได้ซื้อเอามาจากบ้าน
มา กูซื้ออาทิตย์ที่แล้วนะ
อืมมันลงนะ โอ้ยก็ถือเอามาอย่างเดียวนี่
ยังบ่ถึง
โอ้ยสิถึงอยู่ดอก
เสียงกินปลาหนูจับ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 
เออ กับผักมันกรอบนะพี่น้องผักมันนิ่ม ผักมันแซ่บอืม
มันแซ่บเนาะ
ผักออกจากเนื้อกระเจ้า
อืม แซ่บอยู่นะ อืมแซ่บเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดห้อง
อืมเอาเถอะ กินไปก่อน
แต่ติดมาแล้วสามร้อย ชั่วโมงหนึ่งก็สามร้อย ชั่วโมงหนึ่งก็สามร้อย หมดชั่วโมงหนึ่งอีกบ่
ต้มจืดกูก็มีหมูเหมือนมึงนั่นแหละ กูก็มีอยู่แพ็คหนึ่ง
มึงมึงผักอันนั้น
ไม่กูมีอยู่แพ็คหนึ่ง
อะไร
หมู
อ๋อ
กูก็อยากกินตอนพริก <laughs>
กูมากินบักพริก
เหรอ
พี่น้องบักพริก อืมเสียดาย
อืมอร่อยเห็นเพื่อนกินได้ก็ดีใจ
อืม แซ่บ
แล้วงวดหน้ามีกระหล่ำนะมึงเนาะ
อืม อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง
จริง
แซ่บจริง
ๆมีผักอะไรมั่ง
ๆเสียงกรอบๆนั่นเสียงหมูไข่กินอยู่ข้างๆเด้อ แล้วคนสดน้ำรองคอ แกงเขียวหวานโอ้ก็แซ่บตัวล่ะ
แซ่บของมันอยู่
อืม ไปหาดูถูกกันเด้อ
อืม
หมอกันแซ่บกันเลยละ คนไทยเนาะ
เนี่ย
นอนตื่นยัง เสียดายผักพี่น้อง ผักเนี่ย
อิ่มละ
โอเคครับ ข้ามกับข้าม
ไม่หยองคำ
ปูอ๋อเออกู you can อ่าอหย่างก่อน
clean clean first เนาะ
I am clean, but you come, but don't.
โอเค กินข้าวอยู่ที่ขันไปจับผ่านี่พี่น้อง อือ อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง
กินหมดเลยเด้ออิ่มล่ะ
จ้า อีกคำหนึ่งเดี๋ยวซิล่าเอฟซีก่อน กินให้มันอีกคำหนึ่ง แป๊ว เอาบักพริกหลายๆ
อือหือ
เพิ่นมักกินเผ็ดเนาะ
อืม
อ่ะกินน้ำกันเด้อมา
อืม แซ่บนะมึงเนาะ